Happy birthday Happy birthday ให้น้องเขตอวยพรก่อนที่จะ Happy birthday นะครับผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ้าใจเย็นเจ้าใจเย็นมานะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกคนทุกทุกคนจริงๆครับที่มางานผมไม่คิดว่าในชีวิตนี้สักวันหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตไม่คิดว่าจะมีคนมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วม Happy Birthday กับตัวเองเยอะขนาดนี้คือเกิดมาในชีวิตไม่ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะมีวันนี้จริงๆมันตื้นตันครับมันตื้นตันแบบหาคำอธิบายไม่ได้นอกจากคำว่าขอบคุณมากๆครับผม
เดี๋ยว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 ก่อนใจนี่นะฮะเดี๋ยวอยากให้ตัวแทนของแฟนคลับนะฮะพูดอะไรในใจให้กับเขตหน่อยได้ไหมครับสักคนหนึ่งครับผม
พูดนะครับ
อามาอวยพรให้เขตก็ได้ครับเป็นตัวแทนนะฮะอ่ะคนไหนเอ่ยกลัวไหมแล้วพี่ก้อยก็ได้ครับผมพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยอยู่ไหนเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ก้อยนะครับมาพูดนะครับอวยพรให้กับน้องเขตหน่อยถือว่าเป็นตัวแทนของอ่าเหล่าแฟนคลับนะฮะเหล่าพี่ๆแฟนคลับนะครับผมไม่เสียงอ่ะพี่ก้อยเอาหน่อยมีไมค์มีไมค์ไม่ต้องกลัวฮะมีไมค์มีไมค์อ่าตบมือพี่ก้อยหน่อยเด้อ
ก็ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะคะ ก็พี่ในกลุ่มออฟฟิศทุกคนแล้วก็บรรดา เอฟ ซี ทุกคนก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิต คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ขอบคุณพี่ก้อยครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ก้อยครับอ่ะน้องเขตขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะมางั้นมาพร้อมกัน
ครับขอบคุณ
Happy birthday to you เย้
ขอบคุณครับผม
ทำดีนะ
เอาฝากใจต่อแล้วเหรอ